เสรีพิศุทธ์ลั่นต้องเลือกข้างประเทศชาติ ประชาชนและสถาบัน ไม่เช่นนั้นระบบฮุนเซนมาแน่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายของรัฐบาลที่อาจก่อให้เกิดปัญหาซ้ำรอยในอดีต ท่านวิจารณ์การกระทำของนายทักษิณชินวัตรและครอบครัวที่เชื่อมโยงกับผลประโยชน์ในกัมพูชา ซึ่งอาจส่งผลให้ไทยเสียเปรียบในด้านอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ย้ำถึงความสำคัญของการเลือกข้างประเทศชาติ ประชาชนและสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเตือนว่าหากไม่ทำเช่นนั้น อาจนำไปสู่ระบบการเมืองแบบกัมพูชา ภายใต้การนำของฮุนเซน ท่านยังได้กล่าวถึงกรณีที่โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการยึดพนมเปญโดยชี้แจงว่าเป็นการใช้ประวัติศาสตร์ เพื่อเรียกร้องพื้นที่ที่เคยเป็นของไทย และไม่ใช่การกระทำที่บ้าคลั่งอย่างที่หลายคนเข้าใจผิด นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงคดีความของตนเองที่ศาลนัดพร้อมในวันที่ สิบสาม มิถุนายน และแสดงความเห็นเกี่ยวกับคดีความของนายทักษิณชินวัตรที่อาจส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมือง โดยสรุปพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้แสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวในการปกป้องอธิปไตยของชาติ พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของรัฐบาลและบุคคลสำคัญที่อาจเป็นภัยต่อประเทศชาติ